ครับก็มาดูข้อที่ 7 กันเลยนะครับ เมื่อเคาะแท่งเหล็กยาว 1 ครั้งที่ปลายอีกข้างหนึ่งปรากฏว่าผู้ฟังซึ่งอยู่ปลายอีกข้างหนึ่งของแท่งเหล็กจะได้ยินเสียงเคาะ 2 ครั้ง หลังจากเคาะแล้วเป็นเวลา 0.2 วินาทีและ 3 วินาทีตามลำดับ ถ้าขณะเคาะแท่งเหล็กอากาศมีอุณหภูมิ 25 องศา จงหาอัตราเร็วของเสียงในท่อเหล็ก ขนาดนั้นในหน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็มาดูวิธีทำนะครับ วิธีทำก็เริ่มนะครับ จากโจทย์นะครับ ตรงนี้เขาเคาะแท่งเหล็ก 1 ครั้ง แต่เขาได้ยิน 2 ครั้งนะครับ ตรงนี้มันจะเกิดเสียงที่เรียกว่าเสียงก้องเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เสียงที่เราจะได้ยินก่อนก็คือเสียงจากแท่งเหล็กนะครับ เพราะว่าแท่งเหล็กเนี่ยมีอัตราเร็วเสียงสูงกว่าอัตราเร็วของเสียงในอากาศนะครับ ตรงนี้เราจะได้ยินเสียงของแท่งเหล็กเคลื่อนที่มาก่อนนะครับ ฉะนั้นจากโจทย์นะครับเขาก็จะกำหนดให้ t นะครับที่ท่อเหล็กนะครับ ท่อเหล็กก็เท่ากับ 0.2 วินาทีนะครับ ส่วน t นะครับ เวลาที่ได้ยินอีกอันนะครับก็คือ t ของอากาศนะครับ เสียงที่มาในอากาศนะครับ ตรงนี้ในอากาศ จะเท่ากับ 3 วินาทีนะครับ ซึ่งมันมาช้ากว่านะครับ ตรงนี้ ทีนี้โจทย์เขาให้หานะครับ ก็คืออัตราเร็วของเสียงในท่อเหล็กนะครับ ก็คือ v เขาให้หา v ท่อเหล็กนะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ตรงนี้เราจะมาแยกคิดก่อนนะครับ ก็คือเราจะคิดในอากาศก่อนนะครับ ซึ่งเขาได้กำหนดอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิมาให้ด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อุณหภูมิของอากาศตัวนี้จะเป็นตัว T เล็กนะครับ แต่จะเป็นอุณหภูมิของอากาศนะครับ ตัวนี้ก็คือ 25 องศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะคิดในอากาศก่อนนะครับ ก็เริ่มจากนะครับก็คือ เราจะหาอัตราเร็วเสียงในอากาศก่อนนะครับ ก็คือ v เท่ากับ 331 บวก 0.6 คูณกับ t นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเราก็แทนค่าอุณหภูมิตัวนี้ลงมาได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็น v เท่ากับ 331 บวกอยู่กับ 0.6 คูณอยู่กับ 25 นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเราก็จะได้นะครับ ก็คือเราก็จะได้ v เท่ากับ 331 บวกกับ 0.6 คูณ 25 ก็คือ 15 นะครับ ฉะนั้นเราจะได้ v ในอากาศนะครับ อัตราเร็วเสียงในอากาศ จะได้เท่ากับ 346 เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้คือ อัตราเร็วเสียงในอากาศนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาหา ระยะทางนะครับ ระยะทางของเสียงที่เคลื่อนที่นะครับ ก็ จาก s เท่ากับ vt นะครับ เราก็ แทน v ลงไปนะครับ ก็จะได้ว่า s เท่ากับ v ของเราเราจะใช้ตัวในอากาศก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ ก็คือ 346 คูณอยู่กับ t t ในอากาศของเราก็คือ 3 วินาทีตรงนี้คูณอยู่กับ 3 ฉะนั้นระยะทาง ที่เราจะได้ก็คือ 1,038 เมตรนะครับ ตัวนี้ คือระยะทางที่เราได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาคิดในเหล็กนะครับ คิดในเหล็ก เราก็จะหาอัตราเร็วเสียงนะครับ ก็จาก v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ ตรงนี้ เราจะเอา s ก็คือระยะที่เราหาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มาแทนลงนะครับ ก็จะได้เป็น 1038 หารด้วย t t ตัวนี้ก็คือ t ใน แท่งเหล็กนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ก็คือ 0.2 เราก็แทนลงไปนะครับ ก็หารอยู่กับ 0.2 ฉะนั้น เราก็จะได้อัตราเร็วเสียงในแท่งเหล็กนะครับ ก็หารกันออกมานะครับ เราก็จะได้ เท่ากับ 5,190 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ ข้อนี้ อันนี้คืออัตราเร็วเสียงในแท่งเหล็กนะครับ ซึ่ง เราก็จะตอบข้อที่ 1 นะครับ ข้อนี้